สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมชื่อ Black Desert นะครับ เอาละครับ วันนี้ครับก็ มีไอเทมตัวหนึ่งนะครับ คือ กิจกรรม Serenade ของนักล่าสมบัตินะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในตัว Y เนาะ แล้วก็มันเหลือเวลาอีกประมาณ 5 วันนะครับสำหรับใครก็ตามที่ยังไม่ได้ทำนะ ซึ่งผมก็คิดว่าไอเทมตัวนี้น่าจะไม่หายไปนะ น่าจะไม่หายไปแต่ว่ามาตีไว้ก่อนก็ดีครับ อย่าไปดองไว้เลยนะ อย่าไปดองไว้เลยนะครับไอ้เจ้าไอเทมตัวนี้นะครับ ต้องตีคนเดียวนะ เป็นไอเทมที่ตีคนเดียวนะครับ ไม่สามารถตีเป็นปาร์ตี้ได้เพราะเขาเขียนไว้นะครับ ไม่สามารถดำเนินกิจกรรม Serenade ของนักไล่ล่าสมบัติหากอยู่ในปาร์ตี้นะครับ ไม่สามารถเลย ฉะนั้นคุณผู้ชมต้องตีคนเดียวเนาะ แล้วคุณผู้ชมต้องตียังไงตีที่ไหนนะครับสำหรับใครก็ตามที่ไม่ได้ทำนะ สามารถดูคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ แต่ใครที่ทำแล้วก็ข้ามไปได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องดูคลิปนี้นะ โอเค เหลือเวลาอีกแค่ 5 วันเท่านั้นนะครับ คุณผู้ชมครับ คลิกขวาไปเรียบร้อยใช่ไหม จะมียืนยันใช่ไหมครับ ก็จะมาตำแหน่งตรงนี้นะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านเวเรียนะ อยู่ไม่ไกลจากกันเท่าไหร่นะครับ แค่นี้เองนะเป็นจุดหนึ่งที่ทำกิจกรรมตีมอนตีปาร์ตี้ตีอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ประจำนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะสำหรับหมู่บ้านเวเรียนะครับ ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ทำกิจกรรมประเภทนี้บ่อยครั้งนะ เอาล่ะนะครับ ถ้าตามข้อมูลที่ในเว็บไซต์อธิบายไว้นะครับ ก็บอกว่ามันจะมี กล่องสมบัติ ปรากฏตัวขึ้นนะครับ เราก็จะมี FR ปรากฏตัวขึ้นเช่นกัน โดยทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้น 5 ครั้ง โดยครั้งที่ 1 ถึง 4 จะปรากฏเนี่ย 3 ตัวนะครับ และครั้งที่ 5 จะปรากฏถึง 5 ตัว บวกกับจะมีกล่องสมบัติขนาดเล็ก ที่เปิดไม่ได้ปรากฏขึ้นทีละอัน เมื่อกำจัดนักล่าสมบัติ FR นะครับ เมื่อกำจัด FR ทั้งหมดแล้วจะสามารถโจมตีกล่องสมบัติขนาดใหญ่ที่ปรากฏขึ้นพร้อมกับ FR ได้ และสามารถ รับไอเทมรางวัลเมื่อทำลายกล่องสมบัติและจะสามารถโจมตีกล่องสมบัติขนาดเล็กได้เช่นกัน และเมื่อทำลายกล่องสมบัติขนาดเล็กจะได้รับรางวัลอีกด้วยนะก็ง่ายๆครับ ให้ตี FR นะเงื่อนไขง่ายๆเลยตี FR นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่า เมื่อกำจัดนักล่าสมบัติ FR แล้วเนี่ยถึงจะได้กล่องสมบัติเล็ก แล้วเมื่อเราตี FR ทั้งหมดแล้วถึงจะสามารถโจมตีกล่องสมบัติขนาดใหญ่ นะครับ ถึงจะสามารถโจมตีกล่องสมบัติขนาดใหญ่ได้อ่ะก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผิดพลาดยังไง เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ฟึบเรียกขึ้นมาเลย ตอนนี้ตัวละครนี้เป็น AP ประมาณ 24 นะครับ 240 นะ2พลังป้องกัน 296 นะครับ ซึ่งเราไม่โดนตีอยู่แล้วนะครับ นี่ FR อยู่นี่ โอเคไม่ได้ถึกเท่าไหร่ แล้วก็วิ่งช้านะครับ วิ่งช้า โอเค เสร็จแล้วเราตีอัพอาเสร็จแล้ว ไหนอ่ะอ๋อมันจะมีกล่องสมบัติเล็กอย่างนี้อยู่ไหนอัพอากำลังวิ่งหนี โอเค เราต้องมองเขา ผมว่าประมาณ2 2 3ก็น่าจะได้นะครับ2 3 2 3ก็น่าจะตีได้ อัพอาร์ไม่ได้วิ่งเร็วนะครับถ้าเขาวิ่งประมาณนี้เรายังไงเราก็ตีได้ผมว่า โอเค โอเค พอเขาตายแล้วเขาจะกลายเป็นกล่องนะ อันนี้รอบสุดท้ายแล้วมั้งออก5ตัว โอเค ปลดล็อกกล่องสมบัติเรียบร้อยอ่ะพอปลดล็อกเราก็ตีเลยครับ พอตีเสร็จปุ๊บ กล่องเล็กตีต่อ โอเค เฮ้ยสัตว์เลี้ยงผมมันไอ้นี่อยู่นี่หว่า สัตว์เลี้ยงผมมันหมดอะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอเคหมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วโอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ โอเคพยายามดูแสงด้วยนะครับ หมดแล้วครับน่าจะหมดแล้วนะน่าจะหมดแล้ว ก็เหลือเก็บของ โอเค พวกกล่องเล็กๆนะครับเมื่อเราตี FR เสร็จเนี่ยเราก็จะได้กล่องเล็กๆมาด้วย นะยิ่งเราได้กล่องเล็กเยอะเท่าไหร่เราก็ได้ของรางวัลเยอะเท่านั้นนะครับ ส่วนกล่องใหญ่เนี่ยมันจะเป็นไอเทม ที่ ถูก ระบุไว้อยู่แล้ว นะครับโอ้ของเยอะนะผม เนี่ยเลื่อนๆมานี่ของเยอะมากมีหินคลอน นะครับ มีหินก้อนหินคาพาร์ตนะซึ่ง ไอเทมที่ได้รับจากกล่องสมบัตินะครับจากกล่องสมบัตินะจะมี หินคลอนหินคาพาร์ตนะครับสะเก็ดความทรงจำชิ้นส่วนผลึกดำแข็งแกร่งแหลมคมหินดำอาวุธหินดำป้องกันนะครับ แล้วส่วนไอเทมที่เป็นกล่องสมบัติขนาดเล็กนะครับที่เราจะได้เนาะก็จะได้รับเป็นหินดำอาวุธหินดำป้องกันนะแต่ก็จะได้รับ เพิ่มเติมตามอัตราที่กำหนดนะครับ ก็จะมีหินคอนมีหินคาพาสมีสะเก็ดความทรงจำมีชิ้นส่วนผลึกดำแข็งแกร่งแล้วก็แหลมคมนะก็จะมีโอกาสได้เจ้าพวกนี้ด้วยนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ได้มาถามว่าได้เยอะไหมเยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่นะ เยอะอยู่เพราะว่าFR 1ตัวเนี่ยเท่ากับ 1 กล่องนะครับ ในมันออกมาทั้งหมด 5 ครั้งใช่ไหมครั้งแรกออก 3 ตัวนะครับ ก็เท่า 3 กล่องใช่ปะ รอบที่ 2 ออกอีก 3 ตัวก็เป็น 6 กล่อง รอบที่ 3 ออกอีก 3 ตัวเป็น 9 กล่องใช่ปะครับ ออก 4 ครั้งที่ 4 ออกอีก 3 ตัวเป็น 12 กล่อง นะครับ เป็น 12 กล่อง แล้วก็รอบสุดท้ายออก 5 ตัว ก็จะเป็นทั้งหมด 17 กล่อง เราก็จะมีกล่องเล็กทั้งหมด 17 กล่องนะครับ ที่เราจะได้รับก็ถือว่าของเยอะอยู่นะ กิจกรรมไม่ได้มีอะไรมากครับ มีเพียงเท่านี้นะสำหรับใครก็ตามที่ยังไม่ได้ตีนะฮะ ใครก็ตามที่ยังไม่ได้ตีกด ดูตัว Y นะครับ เป็น ลูกกลมๆนะ เขียนว่ากิจกรรมเซเลเนตของนักไล่ล่าสมบัตินะ ซึ่งเราก็แค่รับมาแล้วก็ตีมอน ผมไม่แน่ใจว่า AP ต่ำกว่า 200 จะตี นานไหมนะครับ แต่เมื่อกี้ประมาณ 24 นะครับ ID ผมนะตัวนี้นะครับ ประมาณ 24 สามารถตีได้ ถือว่าเร็วอยู่นะครับ ถือว่าเร็วอยู่ก็เลยมองว่าลดหลั่นลงน่าจะเหลือประมาณ 22 ได้นะครับ ประมาณ AP ประมาณ 220 230กำลังถือว่าดีเลย 210 อาจจะได้อยู่แต่อาจจะตีเยอะขึ้นนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวละครของคุณด้วยนะ ว่าเข้าถึง monster FR ได้เร็วขนาดไหนด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำนะครับ หรือเก็บไว้ดองไว้เนี่ยก็แนะนำว่าให้ทำไว้ก่อนดีกว่านะครับ เพราะเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหลังจาก 5 วัน นะครับ พอกิจกรรมหมดไอเทมตัวนี้จะหายไปหรือเปล่านะไม่ชัวร์นะครับ ฉะนั้นมาตีก่อนที่กิจกรรมจะหมดเถอะ เราจะได้แบบเคลียร์ของด้วยนะครับ โอเคนะ กิจกรรมนี้ไม่สามารถทำเป็นปาร์ตี้ได้นะครับทำได้คนเดียวนะ เพราะว่าเขาเขียนอยู่นะครับว่าไม่สามารถทำเป็นปาร์ตี้ได้นะ โอเค ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่กดเข้ามารับชมไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้า